สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส
เอามาตอนนางตาพ่อเพิ่นนี่ละ
พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคก็
ท่านน่ะมันมุมหลายมุมแล้วท่านน่ะ
มาที่วัดบุรพารามเฮาแล้วละครับพอดีมานี่ครับ ปู่นาคเพิ่นก็มาพอดีครับเพิ่นก็ได้ให้แนวทางไว้ฝากพี่ฝากน้องแล้วละครับ
ขออนุญาตถามนะครับพ่อ
ครับ
มาจังไหนไปจังไหนลูกหลาน
ครับพอดีมื้อนี้เพิ่นก็
บ่ได้บอกผู้ใด
เพาะให้
คือ ได้รับ
17ตัวเดียวครับตรงๆครับ
กิจ จากลูกศิษย์ลูกหาให้ไปทำพิธี กูเคยไปหาทางอาจารย์
ครับ พ่อนาคครับ
500 บาท
ครับเพิ่นฝากมา500
อ่ะ
บาทครับ
อนุโมทนาสาธุนำเด้อเงินทุกบาททุกสตางค์
ครับผม
ลูกหลาน FC ของแต่ละช่องก็มาปู่ก็จะไปทำบุญต่อ
ครับ
นะจะไปเหมารถ
ครับมื้อนี้ก็ส พาโชคก็ได้นำเงินที่พี่น้อง FC ฝากมา500 บาทนะครับมาให้พ่อนาคแล้วครับปู่นาคครับ
สาธุบุญสาธุบุญนำเด้อต่อไปให้ถึงหลายๆเด้อ
ครับครับ ครับอนุโมทนาบุญนำครับสาธุ
โอนมาหลายๆปู่นาคสิได้ซอยพระ เพิ่นสร้าง ซอยพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆวัดสร้างอันนี้ก็แบ่งท่านเนี่ย3 วัดนะ สกลนครอยากได้พ่อกะจัดให้ วัดพระนอง วัดพระนองนี่ทำเยอะมากตอนนี้ ทำเยอะทั้งห้องน้ำทั้งฝาทั้ง
บอกชื่อเพิ่นนำแหน่
นะ
อย่างนี่
ชื่อเพิ่น
แล้วบางอย่าง
ซื้อบ่ได้เขียนมาอยู่พุ่นบ่หยังแล้วบอกทีหลังก็ได้
อันนี้ช่องนี้อย่างนี้เนี่ย
นวลพารวยจ้ะ
นวลพารวยบ่ท่านได้เบิ่งท่านได้ผ่านตาอยู่
<laughs> ไม่จ้ะ
น้องใหม่ครับ
อ๋อต้องไม่ว่าแม่ค่อยเฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดไป นะขยันหน่อยๆสักนิดนึงขยันหน่อยๆฝาก FC ช่องใหญ่ๆเข้าไว้ให้ติดตามน้ำแน่กดติดตามมันบ่เสียหลายดอก <laughs> กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกช่องนั่นล่ะปู่นาคันผ่านตาผู้ใดปู่นากดได้ทุกช่อง
ครับผม
บ่ใครได้เบิ่งดอกจำเป็นวิธีจังค่อยได้มาเบิ่งมื้อนี้อยากพักผ่อนเบิ่งทีวีเว้ย เบิ่งในมื้อนี้ก็ไปหาเบิ่งแต่ละช่องเขานำเสนออย่างแน่อาจารย์ได้ไปใส่แน่เลขไปจะได้แน่คือวันนึงเนี่ยกลับมาจากกรุงเทพที่กิ่งกลับมาถึงแต่วันที่7นะ แต่ว่าบอกว่าวันที่8ถ้าว่าท่านปู่จะบ่ได้นอน ปู่กลับมาฮอดบ้านปู่ก็ไปเปิดบงช่องนั้นช่องนี้อ้าวเด็กเพิ่นเด็กอาจารย์ร่างอาจารย์ก็คือจังเด็กของปู่เพิ่นให้อยู่
ว่างไรเดียว
แต่ก็ฝากบ่ได้แต่ว่าเลข
ฮัลโหล
<coughs> นี่คือกันอยู่แต่ว่าห้องฝากบ่ได้ฮอดวันที่10
ฮัลโหล
14 15 15ตั้งใจว่าสิบอก15นะ
อยู่วัดบุรพาราม
อาสิวันที่15พุ่นแล้วก็สิบอก
ส่งไลน์ไปบอกหมู่นั่นนะ
ฮัลโหลว่างไร
ก็บอกลูกศิษย์ลูกหาไปก็มีแต่เลข17น่ะ17นี่ครับเอาไปหาซื้อไว้เพราะมันอันละบ่ได้เด้อ
บ่รู้เดี๋ยวนี้อยู่วัดบุรพารามปู่นาคเพิ่นอยู่หั่น
ยังว่าได้บ่ทันได้หลายอยู่ สิ จัดการอีกอยู่ดอกปู่
เอ้าบ่รู้จักเขาก็มาฮอด
พิจารณาไว้ในแม่พิจารณาไว้แน่
จ้า
เดี๋ยวนี้
หาได้สร้างหาได้กินได้ทานน้ำเพิ่นอีก
ลูกอ่ะ ไปพุ่นก็ได้17มื้อนี้มาลูกไปทำพิธีอยู่อำเภอบ้านม่วงเนี่ย นะอำเภอบ้านม่วง ให้เขาเอาธูปมาให้อธิษฐานจิตลูกอธิษฐานแล้วไปจุดก็ได้17แม่
จ้า
ก็เลยว่าโอ้ยก็เลยบอกสุมันดีอยู่นี่
ดีแล้ว
มันดีมันเข้าข้างเจ้าของ เข้าข้างเจ้าของมันเข้าข้างเจ้าของนะแม่เข้าข้างเจ้าของว่ามันได้17ที่กันอยู่นี่ว่า ผู้ลางคนก็สิบ่คิดว่าดอกมันออกมันออก72แหละ มันบ่กล้าออกดอก47 47มันก็เป็นคือเลข45พวกนี้นะ
จ้ะ
ผู้ใดก็ว่าเลขมันบ่ออกดอกเลขเขาห้าม
จ้ะ
มันออกมาอ้าปากเทเวเวนจังได๋ ผู้หมุนอยู่บางกอกเนาะ
17 นี่ทำพิธีมื้อวานบ่คุณพ่อครับ
ฮะ
17นี่ทำพิธีมื้อวานบ่ครับผม
ทำไปที่มือนี่อ่ะเพิ่งมาเนี่ย
โอ้ครับ
นะในเลข17ที่กันก็ได้
ได้เลข 17
เลข17ที่กัน นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยว่า <coughs> เอาไปเบิ่งไว้ทุกอย่างมันก็ไหลไปคือยังเฮาน่ะเพียงแต่แค่ว่ามันสิไปข้างสิไปหยุดอยู่ไส เฮาก็อย่าไปใส่ใจมันหลายพิจารณาไว้ นะคือผู้ว่านั่นแหละเว้าเล่นๆไปมันก็เป็นอีหลีหาทั้งเทื่อนั่นน่ะ เพราะทุกอย่างมันบ่แม่นเฮาผู้หมุนอยู่บางกอกผู้เนาะ ผู้บอกแม่นเฮาพี่จะมันสิไปจังไดแน่ ก็อาศัยผู้หูแก้วตาทิพย์นี่ละนะผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้มีบุญญาบารมีคันเฮาบ่เฮ็ดจังซี่เฮาก็บ่ได้สร้าง ลำพังเสียญาติโยมหมู่เงินมาสร้างวัดสร้างไว้น่ะยากมากยิ่งทุกวันนี้เขาอยากหมากแพง
ครับ
นะบ่ได้ต้องอาศัยน้ำผู้พิเศษผู้หูแก้วตาทิพย์นี้ คือผู้คือกัน นั่งอยู่บ้านหานั่งเทื่อเดือนนึงก็นั่งเจียมเพิ่มสดสีมีงาน สดสีมีงานบวงสรวง ก็อาศัยว่าเงินลูกเงินเต้าไปหานั่นล่ะไปดูดวงไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาก็แก๊กๆอยู่หั่นล่ะ กงวดนี้ก็ว่าโชคดีหลายเติบเด้มีคนโอนเงินให้เป็นหมื่นเนาะ
ครับผม
โชคดีหลายเติบ มีคนโอนเงินเป็นหมื่นป้ามันคือดีแท้ก็เลยวางสิ แต่ว่าบ่รู้จักว่าพอสิเบิดหลายกว่าหั่นบ่ <laughs> เอ้า เพราะว่าไปอย่างที่ สัจจวาจาเด้ท่านก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นได้ สัจจวาจาเมื่อได้แล้วเราก็ต้องทำให้ท่าน จะทำอยู่ณที่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่เมื่อเรานึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นไปได้เบิด คือเทพยดาฟ้าดินนี่เพิ่นไปได้เบิดเท่านั้น นะคือเฮานั่นล่ะ อัญเชิญพระสยามเทวาธิราช เพิ่นอยู่หม่องไหนคันเพิ่นได้ยินครูคุณทวมเทียนได้ยินเพิ่นสิว่าของเพิ่นมาเอง ก็เหมือนเปรียบเสมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาล่ะเพียงแต่แค่ว่าเราระลึกนึกถึง นะคันเฮาบ่ระลึกนึกฮอด บ่มีหยัง แต่ถ้าระลึกนึกฮอดแล้วแต่ว่าระลึกด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจน่ะ บ่เอาใจใส่อีหลีบ่มาดอก ต้องตั้งใจเอาอีหลีตั้งใจจิตจ่อจนเพิ่นบอกว่าคาถาพ่อแม่ครูบาอาจารย์คงจิตให้เจ้าตั้งคงใจให้เจ้าอ่านคงจิตให้เจ้าตั้งเสมอทานท่านเรียน นะเรียนธรรมเรียนศีลเรียนธรรมเนี่ยต้องตั้งใจเอาพออยากเก่งวิชาก็ต้องมันวิชาเจ้าของให้คม บ่แม่นถิ่มเมียดนะนาผู้ถิ่มเมียดให้ละมือฝนนะฝนตะเมียดอยู่หั่น <laughs> รับตะเมียด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปหาพ่อผมผลสมือมีดเข้าคักบ่ มันบ่มีปัญญาเห็นมัน เข้าคักเนี่ยเข้าอยู่ อันนี้คือคนบ่มีปัญญา เพิ่นก็เลยว่าคมเหมือนวิชานี่แหละให้วิชาไปแล้วมันสวดเศร้าสวดแรง มันปฏิบัติเอาเจ้าจะเก่งทั้งไหนเจ้าก็เฮ็ดทั้งนั้น เจ้าจะเก่งทั้งไหนเจ้าเฮ็ดทั้งนั้น มันอยู่น้ำบุญญาบารมีเขานำเสริมถาดเสริมขันไปคอยเฮ็ดไปคือเลขนี่ละ อาจารย์ร้อยอาจารย์บอกจักสิเวิ้นไปขออาจารย์ไหนแน่ คือจังเฮาล่ะ ถ้าบุญญาบารมีเฮาหลายพุ่มวัดพุ่มว่าพุ่มทีพุ่มท่านดวงศีลดวงธรรมเฮาอยากให้เฮาซอยเหลือเฮาเพิ่นน่ะจับปั๊บจับปั๊บจับปั๊บโลดดอก พอเข้ากันแล้วมันไปโลดนะเรื่องของหมู่นี้น่ะ สมัยตะกี้ผู้ไปนั่งซับบ๊อบบ๊อบแบบแบบอยู่สู่หมองสู่แกนตัว เขาพาไปเอา <laughs> เอิ้นเอาผีเขาเจ้าของเอาไปมาเจ้าของบ่สำบายซ้ำ กูเศร้า สมัยตะกี้เอิ้นพุ่มเขาตัวเจ้าของ
จ้า
ซักต่อแม่ส่วนสิได้เงิน ซักซะว่าซั่น
เสื้อสิเส้นออกได้
ตัวสิเทินออกได้ผู้ลางคนก็บอกเด้อคันปู่นั่นออกแล้วก็เอาพระคล้องคอให้กูรถสู้ ไปหาหลวงปู่ปู่ใหญ่ปู่ไอ้หยังก็ละปู่อ่ะ ปู่หยังก็นะปู่ขาขาดพุ่นแม่จำชื่อพ่อเพิ่นบ่ได้หรอก ห้อยกิ่งลงน่ะคือโพดนี่เดียว อยู่กิ่งวิ เขื่อนอุบลรัตน์กับอำเภอโนนสัง มันต่อกันผู้ขาดปู่รูป
จ้า
ปู่รูปไปนั่งอยู่เทิงสันผู้ไหนผู้ใดไปเบิ่งสิเห็นใจก่อนห้อยกิ่งลงพุ่นแล้ว โอ้ยมันคักมาสู่ว่าจังได๋เอามากูมาโทษทีตัวแดง <laughs> ความอยากความโลภของคน หาเรื่องนึงไปเทิงผู้พูดอยู่อำเภอ คำม่วงพุ่น อันที่เตะพระเตะลงพ้นก็ได้ <laughs> พระปากบ่ดี หน่อยว่าเพิ่นอยากได้ก็จะได้เป็นรถพุ่นแล้วพอเพิ่นว่า ว่าจังได๋เตะเตะไปมันว่ายังแต่ว่าถามว่าถ้าปู่นาคไปทำมันซั่นน่ะสมัยแต่ก่อนนะมันก็ได้ แต่ว่ามันสังขารเฮามันบ่ให้แม่
จ้า
อีกอย่างนึงถ้ามีคือจังซี่เนี่ยโอ้ยตายเด้อปู่นาค ก็ไปยังที่นี่อย่างนี้นี่ภาพพจน์มันภาพลักษณ์มันไม่ดี
ครับ ครับ
นะพูดถึงเห็นลูกศิษย์ลูกหาซุมื้อนี่โดยเฉพาะผู้หญิง <laughs> ผู้พยายามเบิ่งพยายามเบิ่งเอาเรียนไปล่ะบางครั้งจิตเรามันร้อน พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงมันจิตของมันร้อน <coughs> พอร้อนไปแล้วมันแสดงตัวตนออกเป็นนั่นเป็นนี้ เป็นนั่นพอเป็นนั่นเป็นนี้จิตมันเคยจิตแต่สำนึกแทนที่เราจะได้ตัวจริงใช่ไหมเรากลับได้ในสิ่งที่มันเป็นปลอมๆมา
ครับ
มันบ่คือจังเฮานั่งเอาเด้ลูก บ่คือจังสมาธิเฮาหลักการในการฌานบารมีเฮาในการสื่อเพิ่น ก็คือจังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสามารถสื่อได้นะไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากเลย นะบุญเก่าเพิ่นมีเพิ่นนั่งลงจับขันหาขึ้นนั่งภาวนาเห็นแล้วถามกันได้แล้ว นะเพียงแต่แค่ว่าผู้เฮาถามนั่น เพิ่นสิไปถามกองสลากได้บ่ <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นบ่เคยไปมันก็บ่ได้ดี บ่ได้คือกันนี่แม่คือกันนี่บ่มันเด้ เพราะมันว่าเพิ่นสิไปได้ตลอดเด้มันก็เป็นบุญของเพิ่นในการเข้าไปกองสลากซาผู้นาคมุดสมัยตะกี้เนาะ โอ้มันเป็นดานทองคำหมดเลย เขาบ่ให้เข้ากับเขาว่าได้เข้าไปในกองสลากว่ามันสิหยิบตัวใดหยิบตัวใดหยิบตัวใด นั่นน่ะแต่ว่าบอกมาน้อยมึงเคยไปกองสลากบ่ <laughs> มึงก็ไปหยิบให้กูเนี่ยเปียงอะไรล่ะสิ งวดนี้พ่อเพิ่นว่าเอาใส่ฝาองค์คุ้มไว้แล้ว เอาใส่ฝาองค์งุ้มไว้แล้วมันขึ้นวันพระเนาะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิว่าตัวเก่าบ่นะเพิ่นก็ว่าตัวเก่าอยู่
17นี่แหละที่พ่อ
เออ17นี่ล่ะตัวนึง
เขียน
อีกตัวนึงพุ่นละวันที่15พุ่นละ
15นี่ต้องมีอีกตัวนึงแน่นี่พ่อ
อ๋อยังมีอีกชุดหนึ่งวันที่15ครับ
ฟ้าเอาฟ้านองค์หุ้มไว้แล้วว่าซั่น
พระองค์นี่ต้องนำ15อีก
เราต้องนำ15อีกนะครับเอาพี่น้อง FC ก็ฟังไว้ด้วยครับเด้อปู่นาคเราบอกว่า ตามต่อวันที่15ครับตอนนี้เอา17ไปก่อนมาสันนาว่าครับพี่น้องครับ
ของลูกแล้วมันมาแล้ว
ตัวเก่าอยู่เนาะ
มาแล้ว
17
มา2ตัวแล้ว
ครับ ลูกก็ว่าอยู่พ่อ
เป็นตัวได้บ่บอก
เฝ้าบอกนะปูอย่าเฝ้าบอก
บอกให้ไปคิด
โอ้ถ้าบอกนี่ก็
เป็นการบ้าน
การบ้าน
พ่อไปยังได้เบิ้งหูจากแล้วมันมา2ตัวแล้ว มา2ตัวเพียงแต่แค่ว่าลูกจะจับถูกจับผิดเหมือนงวดที่แล้วไหม
<laughs>
ถ้าลูกจับผิดที่พ่อสินั่งไห้ทันทีเลย
เป็นการบ้านก็น้องปูเนาะเป็นการบ้าน
สินั่งไห้ทันทีเลย
ว่ามันพอสิมาฟอดบ่แม่นบ่ได้
บ่ลูก
ดีใจดีไหม
ลูกเดี๋ยวตัวเลขมาว่างเงี้ยกับลูกเขียนไว้เขียนเนาะว่า
ลูกดีใจว่าอ้าวเลขลูกชายกูกับเขาแล้ว เลขกูก็ได้ตัวนี้ให้กัน โดยเฉพาะมือสุดท้ายนะมันสวยมาก
ครับเขาครับ
มันงามมากเขาบนทั้งบนทั้งล่างเอาสีสลับถือบ่นอสีสลับถือบ่นอเพราะว่าเนาะ ถ้าสลับเลขพอจักน้อยหนึ่งได้บัด
คันแยกเลข
คันย่านเสียเปรียบพ่อก็เอาหาสี่ซะ บ่ต้องเอาสี่หาคือพอ นอกจากหัน3ตัวบนเต็มเต็มคุณจะสลับตีลังกายังไงมันก็เข้าหมด
โอ้ยงามอีหลีคุณพ่องามอีหลีครับ
อ้ำเนาะนั่งเบิ่งที่เอาออกมาให้คนเบิ่งเลข3ตัวเอามือสุดท้ายแดงจริงๆเลขเข้าหมดทุกตัวแล้วตัด4เอาเลขพอ4 5จะได้ขึ้นในใจเนาะ4 5เลยของเขาอยู่แล้วเลข3ตัวบนนี่ของลูกครับมันต้องมา2ตัว ความคิดไว้ในใจความคิดของพอมันไม่เปลี่ยนแปลงเลย นะแต่ว่าวันนี้ลูกก็ไปตัดตัวสำคัญออกซะ เพราะไปตัดตัวสำคัญออก เลข4กับเลข9เนาะเลข4กับเลขกันนะก็มันเลยเลข4กับเลข7เนาะ มันเลยหายไปเลยพอหายไปแล้วพอ เอ้ลูกคือบ่เอาตัวหา4 4 5ความคิดเนาะเอาไว้ผ่า4 4 5เนี่ยความคิดไว้นั่นนะ พอเรียกออกมาแล้วพอนางไห้อยู่ ดีใจแล้วเจ้าของสิได้ฟ้อน ผู้เขาฉลาดกับที่หูจักความอยู่ว่าเลขพอเอาเลขลูกออกมาจังซี่ เห็นเขาดีใจได้เห็นว่าแต่ว่าเขาบอกว่าได้ ความที่เขาบอกว่าได้บ่ไม่ใช่ว่าเขาอยากบอกเด้
ครับ
นิ่งอันนี้คำว่านางที่มันพอถือว่านี่ก็ถือว่าพอผิดอีก เราบอกเลขบอกเบอร์อยู่ตั้งนานลูกเราผิดเด้ มันบ่แม่นหมองเบอร์มันบ่แม่นหมองสมควรแต่ว่าอยู่ของไผอยู่ของมันเพียงแต่แค่ว่าพ่ออยากให้ลูกมันเจ้าของ มั่นใจ ค่อยออกมาถ่าย เพราะมันมาเสียเข้าไปซ่อนเราเล่นครับ
นั่นนี่เราว่าวันซ่อนนี่ลูกเลี้ยงไว้ให้เราตัวเลข เลี้ยงไว้แต่นั่นผู้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นมาจับหน้าปีนไปได้ตัวนี้ปีนมาได้ตัวนี้นะ
ปีนกันปีนหน้าปีนหลัง
สลับตัวก็ไว้
ปกติถ้าเห็นปุ๊บเดี๋ยวมันว่าถ่ายรูปเลย ใครมีขยายก็ไปขยายที่ให้เบิ่งเพิ่นน้ำมนต์เพิ่นนี่เพราะว่าเบิ่งคักแล้วบอกเบิ่งน้ำมนต์มาเมื่อทะละปุ๊บจมขึ้นไว้หมองเก่าหมองเจ้าของเพราะว่า
ลูกว่าจะให้จังซี่ไหมพ่อว่า3มื้อนี่ลูกจะเอาโทรศัพท์ถ่ายทั้ง3มื้อเราให้พอเราไป โลเนียว
นั่นแหละถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
กระดาษออกมา
นั่นแหละ
หาแผ่น6แผ่นมาไว้ให้เบิ่ง
เอาไว้ให้เบิ่งอันตัวนั้นเขาบ่ต้องเอาออกมาเพราะว่าอย่าลืมว่าสำคัญเพราะมันต้องมีคนสี่
ครับแม่นครับลูกญาติตัวนี้
ตัวนี้ที่นี่
ครับ
นี่ตัวนี้มันต้องมีคนสี่
ลูกญาตินี่เรายันที่ตรงนี้
บ่สี่ซื้อมันจับสับ
ลูกก็เลยว่าสิเฮ็ดจังซี่พ่อเห็นดีนำบ่ ไทย
เฮ็ดจังซั่นล่ะเฮ็ดจังซั่น